หนูได้ยินคุณย่าและครูคุยกัน สวัสดีครับผมกับช่องลำข่าว น้องต้นข้าวสุปรียาได้แสดงความเป็นห่วงแฟนเพลงที่ประสบภัยน้ำท่วมที่นี่ เป็นสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความน่ารัก และหัวใจที่อ่อนโยนของเธออย่างชัดเจน การแสดงออกถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงเกินวัย น้องต้นข้าวสุปรียาเป็นที่ทราบกันดีว่ามีตารางงานที่แน่นมาก การขึ้นเวทีทุกวันต้องใช้สมาธิและความทุ่มเทอย่างสูง เพื่อทำการแสดงให้ดีที่สุด แต่สิ่งที่น่าประทับใจคือ ความสามารถในการรับฟังท่ามกลางความวุ่นวาย แม้น้องจะต้องเตรียมตัวหรือกำลังวุ่นอยู่กับงาน แต่การที่ประโยคพูดคุยของคุณย่าหรือครูนิวเรื่องน้ำท่วม
ลุ้นกันนะคะ พ่อแม่ขา
สามารถเล็ดลอดเข้ามาในห้วงความคิดของเธอได้
หนูขออนุญาตนะคะ
และถูกเก็บไว้ในความทรงจำแสดงว่าจิตใจของเธอไม่ได้จดจ่ออยู่แค่เรื่องงานหรือความสำเร็จส่วนตัวเท่านั้น
ขออนุญาตเห็นคุณครูกับย่าคุยกันมาในรถ ว่า มันมี เกิดเหตุแบบเหมือนน้ำท่วมนะคะ จังหวัดลำปาง
ความห่วงใยที่มาจากใจจริง
ใช่ไหมคะ
การที่น้องตัดสินใจพูดฝากกำลังใจออกไปเอง
แล้วก็ที่กรุงเทพก็จะเป็นเขต
โดยไม่มีใครบอกให้พูด
เหมือนจะเขตอุดมสุข
เป็นหลักฐานว่าความห่วงใยนั้น
นะคะถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะ
ไม่ได้เป็นเพียงสคริปต์หรือการสร้างภาพ
หนูขออนุญาตส่งกำลังใจ นะคะ
แต่เป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์
ไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวไทยแฟนเพลงต้นข้าวนะคะ
และเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากความเข้าใจในสถานการณ์ของผู้ประสบภัย
และแฟนเพลงศิลปินพี่ๆทุกท่านนะคะที่ประสบ
การตระหนักถึงพลังของแฟนคลับ
ภัยน้ำท่วมนะคะก็ขอให้ผ่านพ้น
ในฐานะศิลปินที่เติบโตมาจากรายการประกวด
ช่วงเวลาวิกฤตที่
ที่อาศัยแรงสนับสนุนจากมหาชน
ไม่ค่อยดีอะเนอะ
FC
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู้ๆนะคะแล้วก็
การกระทำของน้องต้นข้าวเป็นการสะท้อนความเข้าใจ
เดี๋ยวก็จะผ่านไปได้ค่ะ
ในความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแฟนเพลง
พวกเราจ๋าเสียงปรบมือ
แอดมีคลิปวิดีโอมาให้รับชม
ส่งไปถึงพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน
ไปชมกันเลย การใส่ใจผู้สนับสนุนในยามยาก
ที่ประสบเหตุการณ์อยู่ตอนนี้ดังๆเลยจ้า
น้องรู้ว่าความสำเร็จของเธอมาจากแฟนคลับทั่วประเทศ
ขอบคุณค่ะ
รวมถึงผู้คนที่อยู่ในลำปาง
มีเพลงเพราะๆมาฝาก
และกรุงเทพ การส่งกำลังใจในยามที่พวกเขาเดือดร้อน
อีกสักหนึ่งเพลงช่วยหนูร้องด้วยนะจ๊ะ
ไม่ได้เป็นแค่คำพูด แต่คือการตอบแทนความรัก และการสนับสนุนที่พวกเขาเคยให้มา ซึ่งเป็นการสร้างความผูกพันทางใจที่แข็งแกร่ง และยั่งยืนกว่าแค่การแสดงบนเวที การเป็นตัวแทนของความหวังสำหรับคนที่กำลังเผชิญกับน้ำท่วม การได้ยินคำพูดให้กำลังใจจากศิลปินที่ตนรัก ถือเป็นการเติมพลังใจที่มีค่ามากทำให้น้องต้นข้าวไม่ได้เป็นแค่นักร้อง แต่เป็นผู้ส่งมอบกำลังใจในสถานการณ์วิกฤต มุมมองเชิงบวกต่อภาพลักษณ์สาธารณะ เรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นนอกสคริปต์เช่นนี้ มีผลกระทบอย่างมากต่อภาพลักษณ์ของเธอในสายตาของสาธารณชน การเสริมสร้างฉายาลูกกตัญญูและจิตใจงาม นอกเหนือจากความสามารถในการร้องเพลง และความกตัญญูต่อคุณย่าที่ถูกนำเสนอในรายการแล้ว พฤติกรรมนี้ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของเด็กที่มีจิตใจที่ดีงาม ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้เธอครองใจแฟนเพลงได้อย่างยาวนาน การสร้างความแตกต่างจากศิลปินทั่วไป การที่ศิลปินคนหนึ่งจำประโยคลอยๆ ที่ได้ยินมาได้ และแสดงความเป็นห่วงออกมาอย่างจริงใจ ท่ามกลางความกดดันของตารางงานที่เต็มเหยียด ถือเป็นเรื่องที่หาได้ยากและโดดเด่นทำให้เธอได้รับความรักจากแฟนๆ ไม่ใช่แค่เพราะเสียงร้อง แต่เพราะความเป็นมนุษย์ที่น่ารักของเธอด้วย พฤติกรรมของน้องต้นข้าวสุปรียาที่แสดงความเป็นห่วงแฟนเพลง จากสถานการณ์น้ำท่วม สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพที่มีจริยธรรม เธอสามารถแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ดี แต่ไม่เคยละเลยเรื่องความห่วงใยผู้อื่น การกระทำนี้เป็นการยืนยันว่า หัวใจที่อ่อนโยนและหนอบน้อม คือกุญแจสำคัญที่ทำให้น้องต้นข้าวสุปรียา เป็นที่รักของคนทั้งประเทศ นอกเหนือจากความสามารถทางดนตรีของเธอครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า น้องต้นข้าวสุปรียาไม่ได้เป็นแค่ศิลปินที่มีเสียงไพเราะ แต่เป็นเด็กที่มีหัวใจที่อ่อนโยน และใส่ใจแฟนเพลงเสมอ แม้จะต้องทำงานหนักแค่ไหน เธอก็ไม่เคยลืมที่จะส่งกำลังใจให้คนที่รักเธอ ในยามที่ยากลำบาก ขอให้กำลังใจของน้องต้นข้าวส่งไปถึงพี่น้องที่ลำปางและกรุงเทพ ให้ก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะครับ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องลำข่าว เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ